เริ่มมันก็ขายสปอนก่อนเลยก็แล้วกันสำหรับใครที่กำลังตามหาร้านเติมเกมนะครับผมสามารถไปเติมได้ที่ Mellotopup นะฮะเติมถูกเติมไวนะครับผมปลอดภัยใช้เพียงแค่ UID กับชื่อตัวละครเท่านั้นนะฮะสามารถทักเข้าไปในเพจได้เลยนะครับผมหรือใครมีไลน์ก็แอดไลน์ไปถามแอดได้เลยนะฮะอย่าลืมไปใช้บริการกันนะ Mika ตัวละคร support ตัวใหม่ธาตุน้ำแข็งที่จะมา buff ทีมกายภาพให้เก่งขึ้นไปอีกแต่บอกว่างานนี้ไม่ได้เก่งขึ้นแค่ตัวกายภาพเท่านั้นเพราะ Mika ติดมาพร้อมกับ buff ความเร็วในการโจมตีที่โคตรจะเยอะมันจะเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปดูกันใน Mika Character ไกด์ กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้วช่องนี้ได้เคยทำคลิปเกี่ยวกับตัว support เอาไว้ <laughs> ไม่ได้ทำคลิปเกี่ยวกับตัว support มานานพอสมควรละในคลิปไกด์กับรีวิวอะเนาะตัวนี้นะครับเป็นธาตุน้ำแข็งนะครับผมเป็น4ดาวแล้วก็ใช้อาวุธเป็นหอกนะฮะเห็นน้องถือหน้าไม้อย่างนี้ไม่ใช่ใช้ธนูนะครับผมใช้หอกนะฮะแล้วก็ Mika เนี่ยเติบโตเป็นพลังชีวิตเนาะเพราะว่าเป็นตัว heal นะฮะแล้วก็ buff นั่นเอง skill ของ Mika เนี่ยจะเป็นการยิงหน้าไม้นะครับผมซึ่งสามารถกดได้2แบบก็คือกดแตะกับกดค้างกดแตะเนี่ยจะเป็นการยิงหน้าไม้เนี่ยไปข้างหน้านะครับผมสามารถทะลุผ่านตัวศัตรูได้นั่นเองถ้าเกิดว่าศัตรูอยู่กองกองกันเนี่ยก็สามารถยิงทะลุผ่านได้ซึ่งรัศมีมันก็ถือว่าไกลอยู่ส่วนการกดค้างเนี่ยจะเข้าสู่โหมดเล็งนะครับผมแล้วก็ไม่ต้องห่วงว่าจะยิงไม่โดนเพราะว่าถ้าเกิดว่ากดเล็งค้างไว้เนี่ยมันจะมีการล็อกเป้าให้เลยสามารถเลือกได้หันไปหันมาว่าจะให้มันล็อกตัวไหนถ้าเกิดว่าตัวไหนมีสัญลักษณ์เป็น crosshair ขึ้นเนี่ยพอกดปล่อยปุ๊บมันก็จะยิงไปที่ตัวนั้นเลย โดยที่เมื่อเล็งยิงออกไปโดนแล้วเนี่ยถ้าเกิดว่ารอบๆศัตรูที่โดนล็อกเป้าหมายเนี่ยมีศัตรูตัวอื่นอยู่อีก skill นี้จะทำการพุ่งขึ้นไปบนฟ้าแล้วก็ล็อกศัตรูที่อยู่รอบเป้าหมายอีกทีหนึ่งนั่นเองโดยสามารถล็อกได้สูงสุดเนี่ย3ตัวนั่นเอง ส่วนถ้าเกิดว่า skill นี้ ยิงใส่บอสหรือมอนตัวเดียวที่แบบว่าไม่มีมอนตัวเล็กรอบๆหรือตัวเดียวเลยเนี่ยพอเล็งยิงไปปุ๊บมันก็จะจบแค่นั้น ไม่ได้มีแบบว่าแยกออกมา3ดอก4ดอกเพื่อมาแบบเลี้ยวไปหาไอ้ตัวเดียวนั้นไม่มี เป็นฮิตเดียวโดดๆไปเลยโดยที่ skill นี้นะครับผมมี cooldown อยู่ที่15วินาทีซึ่งทั้งกดแตะกดค้าง cooldown เท่ากันนะ แล้วก็ skill นี้มีเอฟเฟกต์อีกอย่างหนึ่งก็คือโซวินโซวินจะเป็น buff หลังจากที่ยิง skill ออกไปไม่ต้องยิงโดนก็ได้ขอแค่กด skill ของ Mika แล้ว Mika มีแอนิเมชันยิงหน้าไม้ปุ๊บ เราจะได้ buff โซวินทันทีโซวินจะทำให้ความเร็วในการโจมตีของตัวละครที่เอาออกมายืนในสนามเนี่ยตีเร็วขึ้นนั่นเองซึ่งความเร็วก็จะขึ้นอยู่กับเลเวลของ skill อย่างผมอัพมาเวล8เนี่ยก็จะเพิ่มความเร็วในการโจมตีเนี่ย 20% นั่นเอง ทีนี้ผมจะเอา passive อันแรกมารวมด้วยเลยเนาะ passive อันแรกเนี่ยเวลาเราอยู่ใต้สถานะ Soul Wind หรือตีเร็วเนี่ยเราจะได้รับ Effect Detector เพิ่มด้วยเป็นขั้น โดย Effect Detector แต่ละขั้นเนี่ยจะทำให้ความเสียหายกายภาพของตัวละครที่อยู่ในการต่อสู้เพิ่มขึ้น 10%โดยที่ Effect Detector จะได้รับก็ต่อเมื่อเรายิง skill ธาตุโดนศัตรูนั่นเอง เมื่อ skill ธาตุเวลากดแตะโดนศัตรูเนี่ยเกิน 1 ตัวขึ้นไปศัตรูตั้งแต่ตัวที่ 2 ขึ้นไปเนี่ยจะได้รับเป็น Effect Detector นั่นเองก็คือตัวแรกจะไม่ได้ ตัวที่โดนถัดๆจากนั้นอ่ะจะได้รับเป็น Effect นั่นเอง สมมติว่ามีมอนอยู่ 4 ตัวเรายิงโดนไป 4 ตัวเนี่ยตัวแรกมันก็จะไม่นับ แล้วมันก็จะไม่นับอีก 3 ตัวหลัง หรือถ้ามีมอนอยู่ 3 ตัวเนี่ย เราก็จะได้ buff แค่ 2 ขั้น เพราะว่าตัวแรกมันไม่นับ เราไปนับ 2 ตัวหลังนั่นเอง เช่นเดียวกันกับการกดค้าง การกดค้างเนี่ยแล้วล็อกตัวมอนเนี่ย ถ้าเกิดว่าเราล็อกตัวไหนเนี่ย ตัวนั้นจะไม่นับเป็น stack นั่นเอง ฉะนั้นพอเรายิงออกไปแล้วเนี่ย ต้องรอ skill เนี่ยมันพุ่งไปหาศัตรูหลังจากนั้นก่อนหลังจากที่มันโดนตัวแรกแล้วมันพุ่งไปหาตัวรอบๆ ตัวรอบๆก็จะนับเป็น stack ยกเว้นตัวแรกนั่นเอง โดยที่ Effect Detector เนี่ยจะสามารถซ้อนกันได้สูงสุด 3 ขั้นนั่นเอง ก็คือกดแตะผ่าน skill 3 ตัว หรือกดค้างแล้วลูกดอกมันแตกไปโดนมอน 3 ตัวนั่นเองก็จะได้เป็น 3 ขั้น ซึ่งแต่ละขั้นก็จะเป็น 10% 3 ขั้นก็ 30 เนาะ ฉะนั้น skill นี้มันขึ้นอยู่กับจำนวนศัตรูว่าเราจะได้ buff โบนัสกายภาพเยอะขนาดไหน ถ้าเกิดว่าศัตรูมี 4 ตัวแล้วเรากดค้างกดเล็งค้างแล้วยิงไปแล้วมันแตกไปโดน 3 ตัวเราก็จะได้เต็ม 30 หรือเราจะยิงผ่านให้มันโดน 3 ตัวก็ได้ให้มัน 30 เหมือนกัน แต่ถ้าเกิดว่าวันใดวันหนึ่งมีมอนอยู่ตัวเดียว แล้วไม่มีกลุ่มดาวเนี่ยเราเล็งยิงไปเปี้ยงเราจะไม่ได้อะไรเลยนะเราจะได้แค่ตีเร็วเหมือนเดิม ฉะนั้น passive อันนี้ถือว่าใช้งานให้เต็มที่เนี่ยยากนิดนึงเพราะมันขึ้นอยู่กับจำนวนมอนนั่นเอง skill หลักๆกับ passive รวมๆกันก็จะมีประมาณนี้ แล้วก็ต้องปรับใช้ตามจำนวนมอนว่าเราจะกดค้างหรือเราจะกดแตะนั่นเอง ทีนี้เราไปดูที่ Ultimate Ultimate ของ Mika เนี่ยไม่มีการทำ damage นะ แต่ว่าจะเป็น skill heal ล้วนๆนะโดยที่จะ heal ตาม scale HP ของ Mika เองนั่นเอง skill กดไปปุ๊บเนี่ยจะมีการ heal ทั้งทีมเลยนะ ให้นึกถึงพวกบาบาร่าพวกจีนอะไรพวกนั้นอ่ะที่กด ulti แล้วสามารถ heal ได้ทั้งทีม Mika ก็จะเป็นแบบนั้นเหมือนกัน หลังจากกดลงไปปุ๊บเนี่ยมันจะมีขนนกขึ้นมาข้างๆตัวละครที่ยืนอยู่บนสนามณตอนนั้น โดยที่ขนนกอันนั้นอ่ะจะทำการ heal แบบต่อเนื่อง เมื่อตัวละครที่ยืนอยู่เนี่ยโจมตีปกติโดนศัตรูนั่นเอง ต้องตีให้โดนด้วยนะต้องตีปกติให้โดนด้วยนะ ถ้าเกิดว่าตีไม่โดนหรือไม่ตีเนี่ย มันก็จะไม่มี heal ต่อเนื่องเนาะ มันก็จะกลายเป็นกด skill heal แค่ครั้งเดียวนั่นเองระยะเวลาของ heal ต่อเนื่องเนี่ยอยู่ทั้งหมด 15 วิ ช่วงระยะห่างของการ heal ต่อเนื่องแต่ละครั้งเนี่ยก็คือ 2.5 วิ ก็คือกด ulti ครั้งหนึ่งสามารถ heal ได้ 6 รอบนั่นเองแบบ heal ต่อเนื่องนะ มันจะไม่ได้แบบแรงมากเวอร์ขนาดนั้นเนาะ ก็อยู่ที่ของที่เราใส่ด้วย cooldown เนี่ยอยู่ที่ 18 วิ แล้วก็พลังงานธาตุใช้ 70 เนาะ ทีนี้เรามาดู passive อีกอันหนึ่ง passive อีกอันหนึ่งเนี่ยจะเป็น passive ที่เอาไว้ combo ระหว่างสถานะโจมตีเร็วกับ ultimate นั่นเอง ถ้าเกิดว่าเราอยู่ในสถานะ โจมตีเร็วอยู่แล้วเราก็มี buff heal ต่อเนื่องของ ulti พร้อมกันเนี่ย เมื่อเราทำการโจมตีแล้วมันติด critical เนี่ย เราจะได้รับ detector ที่เป็น stack เพิ่ม 1 อันไปเลยที่มันเป็น stack เพิ่ม damage กายภาพก็จะได้ไปเลย 1 อันเนาะ ซึ่งการกด buff ตีเร็วกับกด ulti 1ครั้งเนี่ย เอฟเฟกนี้สามารถเกิดได้แค่ครั้งเดียว แต่ว่าเอฟเฟกนี้จะเพิ่ม stack สูงสุดที่ detector มันเก็บได้ detector ที่เป็นโบนัสกายภาพ 30% จาก passive อันที่แล้วเนี่ยสามารถสูงสุดได้ 3 ขั้นก็คือ 30% แต่ถ้าเกิดว่าเรามี passive อันนี้มาด้วยเนี่ยมันก็จะได้เพิ่มขึ้นเป็น 4 ขั้นนั่นเองนะตอนนี้รวมๆแล้วถ้าเกิดว่าเรายิงโดนศัตรูครบ 3 ตัว แล้วก็กดทั้ง ulti กดทั้ง buff เรียบร้อยแล้วตีติด cri เนี่ยเราจะมีโบนัสกายภาพสูงสุดถึง 40%เลย ถ้าเกิดว่ารวม passive ทุกอันเข้าด้วยกันเนาะฉะนั้นสรุปรวมตอนนี้เราจะมี buff ความเร็วในการโจมตีประมาณ 20%บวกๆอยู่ที่เลเวลแล้วก็ได้โบนัสกายภาพ 40%ถ้าเกิดว่าได้แบบ stack ครบเลย ทีนี้ต่อไปเรามาคุยเกี่ยวกับเรื่อง ความเร็วในการโจมตีกับ hitlag ในเกมนี้ก็แล้วกัน hitlag ในเกมนี้เนี่ยมันมีมาตั้งนานแล้วเนาะก็คือเวลาถ้าสังเกตเวลาเราตีปกติตีอากาศเนี่ยมันจะดูตีเร็วมากเลยใช่ไหมยิ่งมี buff เนี่ยแล้วเราแบบรำใส่อากาศเนี่ยโอ้โหยิ่งเร็วเลย แต่ว่าเกมนี้มันจะมี hitlag เป็นแอนิเมชันเวลาเราไปตีโดน monster หรือศัตรูเนี่ยมันจะเกิดอาการแอนิเมชันของตัวละครมันจะหน่วงนิดนึงแอนิเมชันตัวละครมันจะแบบชะงักนิดนึงเหมือนแบบเหวี่ยงหนักๆขึ้น ยิ่งตอนแบบว่าเราแบบหวดไปโดนโล่ศัตรูหรือศัตรูที่มันถือโล่ไม้โล่หินอะไรพวกนั้นอ่ะ มันจะเห็นได้ชัดเลยว่ามันหน่วงมากๆมันหน่วงจากการโจมตีปกติไปเยอะเลย ซึ่งถ้าเกิดว่าเป็นตัวที่ตีช้าอยู่แล้วเนี่ยมันจะทำให้ พอเราเจอ hitlag เข้าไปเนี่ยยิ่งน่าหงุดหงิดเข้าไปใหญ่เลยเพราะมันจะช้าลงไปอีกพวกการ buff ความเร็วในการโจมตีเนี่ยมันก็จะช่วยมาแบบให้ hitlag มันน่ารำคาญน้อยลงแต่มันก็ยังเป็นอยู่นะแต่ว่า hitlag เนี่ยส่วนใหญ่แล้วจะมีผลแค่กับอาวุธ melee หรืออาวุธระยะประชิดนั่นเองก็เช่นพวกดาบเล็กดาบใหญ่แล้วก็หอกเนี่ยจะเจอ hitlag น่าจะทุกตัวละครแหละน่าจะเจอหมดเลยถ้าใครเป็นสายตีใกล้เนาะ ถ้าเกิดว่ามี buff ความเร็วมามันก็อาจจะช่วยได้นิดนึงแต่ก็ไม่ใช่ว่า hitlag มันจะหายไปไหนนะก็ยังอยู่นั่นแหละแค่มันเร็วขึ้น แต่ถ้าเกิดว่าเป็นพวกตัวละครธนูหรือสื่อเวทเนี่ยมันจะไม่มี hitlag เพราะว่าแอนิเมชันตัวละครมันไม่หน่วงเวลาเราตีศัตรูนั่นเองเพราะเรายิงจากไกลๆธนูก็คือแอนิเมชันมันก็อยู่ที่เราแล้วลูกธนูมันก็ออกไปโดนมอนส่วนสื่อเวทมันก็ตีจากไกลๆดูอย่างละมุดอ่ะสมมติบินพร้อมกันตีพร้อมกันไม่ cancel ไม่ dash อะไรแบบตีปกติอย่างเดียวนะไม่ว่าจะเป็นตีอากาศหรือจะเป็นตีโดนมอนเนี่ยมันก็จะไม่มี hitlag แล้ว skill มันก็จะจบพร้อมกันนั่นเองพวกสื่อเวทพวกธนูเนี่ยก็จะได้รับผลจากการ buff ความเร็วเนี่ยที่ค่อนข้างคุ้มกว่าตัวตีใกล้นั่นเอง ฉะนั้น Mika เนี่ยจริงๆแล้วไม่ได้มีข้อดีแค่เอาไป buff ทีมกายภาพหรือ buff ตีเร็วแบบทั่วไป เพราะว่า Mika แค่กด skill เนี่ยมัน buff ได้เลย แต่ Mika buff เยอะมาก Buff ทีของผมแค่เวล8แม่งล่อไปแล้ว 20% สูงสุดเวล13น่าจะประมาณ 25% อ่ะฉะนั้นนอกจากเรื่องการ buff กายภาพเนี่ยเรื่อง buff โจมตีเร็วของ Mika ก็ถือว่าโหดมากๆแต่เรื่อง Hitlag อะไรพวกเนี้ยช่างมันเถอะคืออย่าไปใส่ใจมันมากเลยครับแค่ปกติเราเล่นมาผมเชื่อว่าก็ไม่ค่อยมีใครจะใส่ใจมากเพราะว่ามันตีไปเราก็น่าจะชินกับมันแล้วเราก็เล่นเกมนี้มันกันนานแล้วเนาะแล้วตีโดนโล่ตีโดนมอนมันก็เป็นเรื่องปกติแต่มันจะหน่วงนิดๆหน่อยๆแบบหน่วงเป็นเสี้ยววิก็เรื่องของมันอย่าไปคิดเยอะเลยครับ ก็แค่เอามาแชร์ให้เฉยว่ามันเป็นประมาณนี้นะฉะนั้นตัวพวกสื่อเวทกับธนูเนี่ยจะได้รับผลจากการปรับความเร็วในการโจมตีเนี่ยได้ค่อนข้างคุ้มกว่าอาวุธ melee นั่นเองต่อไปคือกลุ่มดาวกลุ่มดาวเนี่ย C1 เนี่ยสำหรับผมมันไม่ค่อยจะมีประโยชน์เท่าไหร่ก็คือถ้าเราอยู่ใน buff โจมตีเร็ว ของ skill ธาตุเนี่ยระยะห่างของการฟื้นค่าพลังชีวิตของ ultimate เนี่ยที่เป็นฟื้นฟูต่อเนื่องเวลาเราโจมตีปกติเนี่ยจะลดลงตามสัดส่วนของความเร็วในการโจมตีที่เพิ่มขึ้นสมมุติว่าปกติระยะห่างการ heal ต่อเนื่องของ ulti เนี่ยมันอยู่ที่ 2.5 วิถ้าเกิดว่าผม buff ความเร็วในการโจมตีของตัวเองขึ้นไป 20% มันก็เอา 20% เนี่ยไปหักออกจาก 2.5 วินั่นเอง 20% ของ 2.5 วิก็น่าจะประมาณ 0.5 เพราะฉะนั้นก็เอา 2.5 มาลบ 0.5 ก็จะได้เหลือ 2 วิ ulti ที่ควรจะ heal ทุกๆ 2.5 วิก็จะเหลือแค่ 2 วินั่นเองอ่ะประมาณนี้แต่ก็นั่นแหละมันก็ไม่ได้มีผลอะไรมาก อาจจะได้ heal เพิ่มขึ้นอีกสักรอบหนึ่งนั่นเองกลุ่มดาวที่2เนี่ยก็คือ จะยกระดับเป็นยกระดับ passive อันแรกนั่นเองก็จริงๆผมก็ไม่แน่ใจว่าทำไมเขาไม่ใส่มันลงไปเลยเนาะมันทำให้ใช้งานยากนิดนึงนะอันนี้ก็คือ passive อันแรกเนี่ยปกติคือตัวแรกที่โดน skill ธาตุของ Mika เนี่ยมันจะไม่ได้รับ buff effect ของ Detector ที่เพิ่มโบนัสกายภาพเนาะก็อันนี้ก็แค่เพิ่มให้ศัตรูตัวแรกเวลาโดน skill แบบกดแตะหรือ skill แบบกดค้างเนี่ยตัวแรกเนี่ยจากที่ไม่ได้ stack เนี่ยมันก็จะได้ stack แล้วนั่นเอง <laughs> แค่นั้นนะไม่มีอะไร เวลามันเจอ monster ตัวหนึ่งอะไรเงี้ยที่แบบมันมีแค่ตัวเดียวอะปกติเวลายิง skill ไปมันจะไม่ได้ stack นะ แต่ว่า C2 เวลามีมอน1ตัวเงี้ยเจอเป็นบอสเงี้ยกดยิงไปมันก็จะได้ stack 1อันเป็น 10% นั่นเองก็จะได้โบนัสกายภาพ 10% นั่นเอง C3 ก็คือ level skill ของ Ultimate เนาะซึ่งจริงๆอันนี้ผมอยากให้เขาเพิ่มเป็น level skill ธาตุมากกว่า แล้วก็ C4 เนี่ยผมก็คือถ้าเกิดว่าสถานะ Eagle Prime ของ ulti ที่เป็น heal ต่อเนื่องเนี่ย ทำการ heal ตัวละครในทีมจะฟื้นฟูพลังงานธาตุให้ Mika เนี่ย3หน่วย โดยที่สามารถใช้การฟื้นฟูนี้เนี่ยได้สูงสุด 5 ครั้งนั่นเอง C5 คือ level skill ธาตุเนาะ3เลเวลเนาะอันเนี้ยจะผมว่าดีเพราะมันจะเพิ่มให้มันตีเร็วขึ้นไปอีกนิดเดียวอ่ะนิดเดียวไม่เยอะมากนิดนึงต่อไปคือ C6 เป็น C ที่จะทำให้ ตัวกายภาพเนี่ยยกระดับขึ้นจริงๆ ก็คือ Effect Detector จาก Passive เนี่ยปกติแล้วมันจะ stack สูงสุดได้ 4 อันก็คือ 40% แต่ว่า C6 จะเพิ่มขีดจำกัดขึ้นไปอีกเป็น stack ได้สูงสุด 5 อัน เป็นสูงสุดจะได้รับ 50% นั่นเอง แล้วก็ความแรงคิของความเสียหายกายภาพของตัวละครที่อยู่ในสถานะตีเร็วเนี่ยจะเพิ่มขึ้นอีก 60% เวลาเราตีเร็วอยู่เนี่ยความแรงคิของความเสียหายกายภาพเพิ่มขึ้น 60% อันเนี้ยน่าจะเห็นผลชัดจริงๆ เพราะว่าปกติแล้วเนี่ยถ้าเกิดว่า ศัตรูมันน้อยหรืออะไรเนี่ยโบนัสกายภาพเราจะได้ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ คือเราจะได้น้อยมากๆ อย่างมากก็น่าจะประมาณ 20% มันจะไม่ได้เพิ่มแบบว่าพรวดพลาดเยอะขนาดนั้น ถ้าเกิดว่ามอนมันน้อยอ่ะ C6 นี่ก็ไม่ว่าจะมอนน้อยหรือมอนเยอะ ถ้าเราตีเร็วอยู่ ยังไงความแรงคีเราก็เพิ่มขึ้น 60% มันดูแรง ยังไงมันก็แรงขึ้นเยอะมากอยู่แล้วอ่ะ ฉะนั้นอันเนี้ยน่าจะเป็นการ buff damage กายภาพแบบ สูงที่สุดจริงๆ Artifact นะครับผม Artifact สำหรับ Artifact เนี่ยผมก็แนะนำเป็น No Base นั่นแหละ เพราะว่าคิดว่าถ้าในทีมไม่มีคนใส่ยังไงตัว support อย่าง Mika เนี่ยที่จะเข้าไปแทนเนี่ยก็คงต้องใส่อยู่ดี ยกเว้นมีคนใส่แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งจะเอาเป็นแบบว่า ใส่ฟื้นฟูพลังงานหน่อยก็ได้กลัวกด ulti ไม่ได้อันนี้ก็แล้วแต่นะ แต่โดยส่วนตัวแล้วเนี่ยผมเชียร์ให้ Mika ใส่เซตนี้ไปเถอะ ยังไงก็ไม่ได้ทำ damage อยู่แล้วอ่ะ ก็คือจะเอาไป buff อยู่แล้วก็เอาให้มัน buff ได้ทุกอย่างไปเลยเนาะหรือใครมีตัวใส่แล้วอยากให้น้อง heal แรงๆกว่าเดิมก็หาพวกเป็นเซตโบนัส heal มาใส่ก็ได้นะฮะ ต่อไปคืออาวุธสำหรับอาวุธเนี่ยก็ไม่ได้อะไรมากหรอก ถ้าเกิดว่ามี Favonius Lance ก็ใส่ Favonius Lance ไปเถอะเนาะมันช่วยเรื่องพลังงานได้เยอะมากทั้งตัวเองแล้วก็ทั้งตัวละครในทีมเลย ถ้าเกิดว่าไม่มีจริงๆเนี่ยจะไป craft หอกที่มันเป็นหอกฟื้นฟูพลังงานมาใช้ก็ได้ พวก Prototype อะไรพวกนี้ก็ได้ จะเป็นหอก 3 ดาวเป็น Black Tassel ก็ได้บวกพลังชีวิตเผื่อจะได้ฮิวแรงขึ้น หรือจะใส่เป็นพวกหอกฟื้นฟู 5 ดาวก็ได้อย่างหอกไลเดนซึ่งก็ไม่รู้จะเอามาให้ Mika ใส่ทำไมอะเนาะหรือจะใส่เป็น Skyward Spine ก็ได้อันนี้ก็แล้วแต่เนาะจะใส่เป็น The Cash ก็ได้เหมือนกัน แต่นั่นแหละถ้ามีเฟโวเนียสอยู่แล้ว ผมแนะนำให้ใส่เฟโวเนียสไปนั่นแหละดีแล้วนะ เรื่องทำ critical ให้มันติดสักเล็กน้อยเนี่ยก็ไม่ได้ยากเท่าไหร่เนาะ ทีนี้เรามาดูที่ทีมกัน ทีมแรกแน่นอนว่าเป็นทีมยูล่าหรือพูดรวมๆก็คือทีมกายภาพนั่นแหละ จะเป็นเลเซอร์กายภาพ จะเป็นฟลิตกายภาพก็แล้วแต่อาจจะเป็นยูล่าก็ได้ ก็ถ้าเป็นทีมกายภาพของยูล่าเนี่ย ถือว่าได้ damage เพิ่มขึ้นมาถ้าเทียบกับตอนใส่ดิโอนาเนี่ยก็ถือว่าเพิ่มขึ้นมาเยอะมาก ทั้งการโจมตีปกติทั้ง skill ธาตุเวลามันระเบิด ทั้ง ulti เวลามันระเบิดเนี่ย ถ้ารวมๆแล้วเนี่ยจะได้ damage เพิ่มขึ้นเยอะมากเลยนะ เมื่อเทียบกับตอนใส่ตัวละครอื่นที่ไม่ใช่ Mika ละเนาะก็มันก็แน่นอนอยู่แล้วเนาะทั้งนี้มันก็อยู่ที่จำนวนมอนด้วยอย่างตอนนี้มันมีจำนวนมอนค่อนข้าง กำลังพอดีพอดี stack ที่ได้สูงสุดผมก็จะได้ประมาณ 40% นั่นแหละถ้าเกิดว่ามันเป็นมอนตัวเดียวหรือแบบ นั่นแหละมันมอนมันไม่เยอะมากเนี่ย damage มันก็จะไม่ได้ห่างจากเดียวหน้ามากขนาดนั้น แถมตอนเล่นของ Mika เนี่ยต้องระวังนิดนึงเพราะว่า Mika เนี่ย buff ตีเร็วเขาอยู่แค่12วินาทีนะอย่าลืมแต่ว่ายูล่าเนี่ย ulti ของยูล่าเนี่ยอยู่ได้นานสุดประมาณ7วิถ้าเกิดว่าบวกเรื่องการอาจจะกด skill ธาตุอาจจะแอนิเมชัน ulti เนี่ยระวังจะใช้ไม่ทัน buff Mika หมดก่อน <laughs> อันนี้ไม่ได้พูดเล่นถ้าเกิดว่ากดพลาดหรือกด ulti ช้าเนี่ย buff Mika หมดก่อนคุณจะไม่ได้ buff โบนัสกายภาพลงไปใน ulti ด้วยนะบอกเลยเพราะว่า ulti ยูล่ามันไม่ได้เป็น snapshot เนาะ ฉะนั้นเวลาเล่นจริงๆเนี่ยก็จะเล่นตาม rotation ที่ผมเล่นก็ได้ก็คือให้ยูล่าเนี่ยกด skill ไปก่อนรอบหนึ่งเลยเพื่อเอา stack อันนึงก่อนเนาะแล้วก็ไปเปิดไฟฟ้าเปิดลงเปิดโล่ถ้ามีถ้าใส่มาก็เปิดลงเปิดโล่ให้เรียบร้อยไปใช้ skill ตัวอื่น buff ให้เรียบร้อยแล้วก็ buff Mika เป็นอันสุดท้ายยิง skill E แล้วกด Q หรือจะกด Q ก่อนแล้วค่อยยิง skill E ก็ได้ ดูจากจำนวนมอนด้วยถ้าเกิดว่ามอนอยู่ห่างกันก็แนะนำให้ชาร์จยิงเอาถ้าเกิดว่ามอนอยู่ติดๆกันหรือมีแค่ตัวเดียวก็ยิงปกติไปเลยก็ได้ฮะ พอเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยกลับมาที่ยูล่าให้กด ulti ไปเลยแล้วก็ตีๆไปแล้วก็ cancel ด้วยการกด E ค้างไป1ทีเพื่อให้ดาบมันปักหลังจากนั้นก็ตีรำไปเรื่อยๆเลยครับจนดาบมันปักพื้นมันก็จะได้ ulti ที่รวม buff ของ Mika ไปพอดีนั่นเองถ้าเกิดว่าเรากดพลาดไปจากนี้หรืออะไรอันนึงช้าไปเนี่ย มันอาจจะทำให้ buff Mika เนี่ยหมดก่อนที่ดาบยูล่าจะได้ปักพื้นนั่นเองซึ่งมันก็จะไม่คุ้มเอาเนาะ อันนี้ต้องระวังนิดนึงเพราะว่าระยะเวลาการใช้งานมันถ้าเกิดว่าเราพลาดเนี่ยมันก็พลาดได้ง่ายๆเหมือนกันนะ โดยส่วนตัวแล้วเนี่ยผมชอบ Mika มากๆในการใส่ลงไปในทีมกายภาพเพราะว่ามันทำให้ตีเร็วขึ้นตัวอย่างยูล่าตัวอย่างเลเซอร์เนี่ยมันเป็นดาบใหญ่คือดาบใหญ่ถึงแม้จะตีเร็วเพิ่มขึ้นขนาดไหนมันก็ยังรู้สึกช้าอยู่ดีการมี Mika มาช่วยเพิ่มอยู่ดียิง skill ไปปุ๊บเพิ่ม 20% เนี่ยมันเป็นอะไรที่ดีมากๆได้ทั้งโบนัสกายภาพได้ทั้งตีเร็วถือว่ามาช่วยได้เยอะเลย ใครจะใช้เป็นทีมแบบอย่างผมก็ได้นะถ้าเกิดว่าใครมีตัวเยอะหน่อยมันก็จะสบายๆแล้วก็ไม่ต้องห่วงเรื่องพลังงานเยอะด้วยเพราะว่าเรามีไรเดน แต่ถ้าเกิดว่าอยากใช้ถูกๆหน่อยใช้เป็นฟิตโรซาเรียแล้วก็ Mika แล้วก็ยูล่าก็ได้ครับ กับอีกแบบหนึ่งก็คือเป็น ตัว buff ความเร็วในการโจมตีเอาไป buff พวกอายาโตะโยอิมิยะละมุดอะไรพวกเนี้ยที่มันมีตัวที่ใช้การโจมตีปกติเป็นหลัก damage การโจมตีปกติเป็นหลักแล้วอยากให้ตีเร็วๆเข้าว่าเนี่ยคือ Mika เนี่ยช่วยได้เยอะมากจากตัวที่เคยมีตัว buff ความเร็วในการโจมตีปกติอยู่ในเกมอยู่แล้วเช่นพวกจีนใช่ไหมจีน C2 ชงหยุนแล้วก็หยุนจินใช่ไหมพอ Mika มาเนี่ย Mika กดทีเดียวเนี่ยเอาจริง buff เยอะกว่า2ตัวรวมกันอีก <laughs> buff แม่งเยอะกว่า2ตัวรวมกันอีกยิ่งเอาไป buff ตัวละครพวกที่เป็นสื่อเวทกับธนูแล้วเนี่ยแล้วมันไม่มี Hitlag เกิดขึ้นเนี่ยความเร็วในการโจมตีเราจะเห็นได้ชัดมากว่ามันตีโคตรไวเลยเว้ย อย่างผมเนี่ยเล่นละมุดปุ๊บเนี่ยโอ้โหกูไม่อยากกลับไปเล่นทีมเก่าเลย <laughs> อันนี้ขนาดเซตใหม่ยังไม่เสร็จแล้วก็ยังไม่ได้ปลด C1 นะ คือมันสามารถเร็วได้กว่านี้อีกนิดนึงด้วยนะเนี่ยแล้วก็อันนี้ผมใช้แค่หยุนจินกับตัวของ Mika buff ให้ละมุดแค่นี้ก็รู้สึกว่ามันเร็วแล้วอ่ะ ใครจะลองเอาไป buff พวกตัวแบบโยอิมิยะ หรืออายาโตะเนี่ยก็ถือว่าเป็นทางเลือกที่ดีมากๆอาจจะไม่ได้ maximize ที่สุดเพราะว่าการใส่ Mika ลงไปเนี่ยบางทีเราอาจจะเสีย damage จากการพวก buff เบนเน็ตไปใช่ไหมแต่ว่าสิ่งที่เราได้คืนมาคือความเร็วในการโจมตีที่ โคตรมันอาจจะไม่ได้เป็นทีมที่ maximize มาให้เล่นแบบว่าได้ดีขนาดนั้นแต่ว่าความสนุกไว้ก่อนอันนี้ความสนุก first เลยแม่งเล่นโคตรมันจริงๆนอกจากนี้นะครับผมตัวละครอะไรที่เป็นตัวสายกายภาพอยู่แล้วเนี่ยแน่นอนว่า Mika ก็จะมาทำให้เขาเก่งขึ้นไปอีกแต่ถึงแม้ตัวละครไหนที่ไม่ได้บิวมาให้เล่นสายกายภาพเนี่ยคุณอยากจะลองก็ได้นะครับสำหรับกรณีนี้อย่างเช่นจงหลีกายภาพเป็นต้นถ้าเกิดว่าใครเป็น fanboy กายภาพที่ อะไรอะไรกูก็จะจับมาเล่นกายภาพหมดเดเชียกายภาพ อิโตะกายภาพ <laughs> อะไรงั้นอ่ะก็ถ้าใครอยากเล่นก็ Mika ถือเป็นตัวที่ดีเลยเพราะว่านอกจากจะตีเร็วขึ้นแล้วเนี่ยกายภาพเราก็แรงขึ้นด้วยนั่นเองอันนี้ก็เป็นอีกทางเลือกหนึ่งเนาะ สำหรับคนอยากเล่นมันๆสนุกๆไม่ได้คิดมาก จบในส่วนของไกด์เป็นที่เรียบร้อยผมขอพูดรีวิวสั้นๆในท้ายคลิปก็แล้วกันเนาะสำหรับ Mika แล้วเนี่ยถามผมว่ามันจำเป็นขนาดนั้นไหมที่แบบต้องหามาใช้ในทีมกายภาพผมเฉยๆยกเว้นคุณจะมี C6 ถ้าเกิดว่าคุณมี C6 ควรจะใส่เพราะว่าตัว Mika เนี่ยจะช่วยเราได้เยอะกว่าที่คิด คือถ้าเกิดว่ามันไม่ถึง C6 คือพวก buff ความเร็วในการโจมตีหรือ buff โบนัสกายภาพเนี่ยความเร็วในการโจมตีเนี่ยมันดีอยู่แล้วล่ะแต่ว่าโบนัสกายภาพเนี่ยมันขึ้นอยู่กับจำนวนมอนด้วยบางทีเราอาจจะได้ buff ไม่เต็มเพราะว่าจำนวนมอนมันน้อยหรืออะไรอะไรประมาณนั้นน่ะมันก็จะไปได้ไม่สุดมากเท่าไหร่ แล้วก็เมื่อถ้าเทียบกับทีมเก่าๆที่มีอยู่แล้ว บางอย่างมันอาจจะไม่ได้ดีมากไปกว่ากันมากขนาดนั้นน่ะถ้าเกิดว่าใครมีแบบว่างบน้อยๆก็ไม่จำเป็นจะต้องหามาขนาดนั้นก็ได้อีกอย่างหนึ่งคือบางคนอาจจะยังไม่มีตัวกายภาพเล่นด้วยกันด้วยซ้ำ <laughs> เพราะว่า Mika มาแต่ยูล่าดันไม่มาซะงั้นก็ไม่เข้าใจมันเหมือนกันถ้าทีมกายภาพก็จะประมาณนี้ไม่ได้จำเป็นเท่าไหร่แต่มีแล้วเนี่ยจะดีมากๆยิ่งตอนมี C6 และอยากให้แรงมากๆเนี่ยขาด Mika ไม่ได้แน่นอนทีนี้ในส่วนของการ buff ความเร็วในการโจมตีเนี่ยผมมองว่าโอเคเลยในการ buff ความเร็วในการโจมตีให้กับตัวละครทุกๆตัวในเกมนี้อะไรก็ตามที่เน้นการโจมตีปกติการทำ damage ด้วยการโจมตีเป็นหลักเนี่ยมันจะทำให้การโจมตีมันเร็วขึ้นหมดเลย ซึ่งมันเร็วขึ้นเยอะมาก ถ้าเกิดว่าใครเป็นสายบ้า Attack Speed แบบผมอยู่แล้วเนี่ยชอบตีเร็วๆเข้าว่าเนี่ยเบาแรงไม่รู้กูตีเร็วไปก่อน <laughs> มันเท่ ตัวนี้เป็นตัวละครที่ขาดแทบไม่ได้เหมือนกันเพราะว่าเป็นตัวหนึ่งที่แค่กด E แม่งก็ buff ไปเลยแถม buff เยอะด้วยแล้วก็สำหรับผู้เล่นใหม่เนี่ย Mika ถือเป็นตัวหนึ่งที่ได้มาในช่วงต้นเกมเนี่ยมันอาจจะอัพยากไปนิดนึง เพราะว่าของมันค่อนข้างอยู่ไกลเนาะ แต่เดินไปจริงๆมันก็ถึงแหละมันไม่ได้แบบจำกัดเหมือนอินาซึมะที่ต้องทำ quest ไป ถ้าให้ผมพูดเนี่ยคือถ้าได้มาเนี่ยเราจะได้ตัว heal ระดับที่ดีมากๆตัวหนึ่งมาใช้เลย คือมันเหมือนจีนอะ เหมือนได้จีนมาแต่เป็นจีนที่แบบเป็นธาตุน้ำแข็งอาจจะไม่ได้มีธาตุลมมาใช้ในการแบบว่ากระจายหรือลดต้านธาตุเหมือนธาตุลมทั่วไปแต่ว่า Mika เนี่ยนอกจากเป็น heal แล้วเนี่ยก็คือสามารถ buff โบนัสกายภาพได้ ซึ่งช่วงต้นเกมเราอาจจะเลือกเล่นเป็นกายภาพก็ได้ถ้าเกิดว่าเราได้ Mika มาใช่ไหมอีกอย่างหนึ่งคือตีเร็วด้วยสำหรับคนเล่นใหม่ที่ได้ตัวนี้มาผมมองว่าโอเคนะ เพราะว่ามันได้ทั้ง heal แล้วก็ตีกายภาพแรงแล้วก็ตีเร็วด้วยที่เหลือก็ต้องเดินไปเก็บของอัพกันเองแล้วฮะ ยังไงสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณที่รับชมกันจนจบด้วยนะฮะ เอาไว้เจอกันใหม่คลิปตัวหน้านะครับผมว่าจะเป็นตัวอะไรนะฮะ วันนี้ขอตัวลาไปก่อนอีกเช่นเคยนะครับ สวัสดีครับ